ประเด็นที่ตอนนั้นเนี่ยคือเขาเป็นชาวเมียนมาเนาะ
ใช่ครับ
แล้วมาพยายามที่จะให้ยกเลิกมาตรการต่างๆในไทย
ครับครับ
เขาทำไปเพื่ออะไรคะ เขาได้ประโยชน์อะไรจากตรง
ณณณณปีหกหกห้าเนี่ยมันมีเรื่องม็อบคณะราษฎร
ค่ะ
เขาก็ไปอยู่รวมกับคนพวกนี้ เพราะว่าเขาเอาคนพม่าเนี่ยมาร่วมชุมนุม ให้มันเป็นมวลชน เข้าใจไหม
คือต้องการคนจำนวนมาก
อ่าเขาต้องการใช
ให้เป็นมวลชน
่
ให้ดูว่ามันคือการประท้วงจริงจังแล้วนะ
ใช่ ใช่ มันคือการ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ต้อนรับกันด้วยกับรายการแตกประเด็นค่ะ และยังคงอยู่กับดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกค่ะ กับรายการนี้ที่ทุกประเด็นที่สังคมจับตามอง ประเด็นที่คุณควรทราบ เราจะมาแตกประเด็นกันที่นี่ค่ะ แต่ในวันนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์กันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว สิบสาม สยามไทย ในการที่จะผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้ท่านได้รับชมกันนะคะและวันนี้ค่ะ ใบเฟิร์นค่ะ อยู่กับคุณเต้อาชีวะ จะมาอัปเดตกับสถานการณ์ในประเทศไทยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอรบกวนคุณเต้กันอีกครั้งค่ะเพราะว่าใบเฟิร์นได้ยินมาว่ามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนที่เป็นชาวเมียนมาในประเทศไทย
ได้ครับ ได้ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ในแง่ทางลบทางบวกคงต้องให้คุณเต้อัปเดตกันว่าเกิดอะไรขึ้น
คือผมต้อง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 ฝากเป็นข้อกังวลนะครับ เป็นข้อกังวลตอนนี้แรงงานชาวเมียนมาที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เขาค่อนข้างเซนซิทีฟตรงคำว่ามินออนไลน์มาเยือนประเทศไทย
อืม
เมื่อไม่กี่วันมานี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีนักเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยที่ต่อต้านรัฐบาลของเขาอะจะไปแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกับกลุ่มคนไทย คือผมบอกอย่างนี้ก่อนว่าบุคคลคนนี้มันมาทำกิจกรรมเนี้ยมันไม่ได้มาเพราะว่ามันต้องการค้านมินออนไลน์ซะอย่างเดียว
อื
สิ่งที่มันมาทำเนี่ยณณณเมื่อปีหกห้าเขาเคยมาเคลื่อนไหวแล้วครั้งหนึ่ง
ม ค่ะ
แล้วชูป้ายเลย ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งหก ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งเจ็ด
แต่เขาเป็นต่างชาติ
เขาเป็นต่างชาติแต่เขาจะมาให้คนไทยยกเลิกมาตราหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดได้อย่างไร นั่นคือหน้าหอศิลป์นะ
ค่ะ
เมื่อปีหกห้า มีคนถามผมว่า เฮ้ย แล้วที่คุณไปปะทะที่กลุ่มคนไทยไปปะทะกันหน้า ยู เอ็น ที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้คนคนนี้เขามันไม่ได้เกี่ยวนี่ เขามาเรื่องต้านมินออนไลน์ ก็คือบุคคลคนนี้คือบุคคลคนเดียวกัน
อ๋อ
เป็นบุคคลคนเดียวกันที่เป็นแกนนำในวันนั้น
ค่ะ
และวันนี้มาเคลื่อนไหวต้านมินออนไลน์ และผมถามว่าเจ้ากระทรวงแรงงานน่ะท่านประกาศชัดเจนว่าห้ามเคลื่อนไหวทางการเมือง
ค่ะ
บนผืนแผ่นดินไทยเด็ดขาด คำว่าเด็ดขาดคืออะไร ก็คือห้าม ถูกไหม แล้วคุณเป็นใคร คุณเป็นคนต่างด้าว ไอ้สุรัตน์หรือนายวีระแสงทองเนี่ย เขาเป็นบุคคลที่ได้บัตรหัวศูนย์ บัตรหัวศูนย์คือบัตรที่คนไร้สัญชาติ ดังนั้นคุณไร้สัญชาติแล้วคุณจะมาเคลื่อนไหวเรื่องพม่าได้ยังไงล่ะถ้าคุณไม่มีสัญชาติ
อืม
คุณได้บัตรหัวศูนย์เข้ามาคือคุณอยู่ในผืนแผ่นดินไทยแล้วอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีคุณเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานครได้อย่างไร
อืม
วันนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่เต็มไปหมด
ค่ะ
ผมไปยื่นหนังสือต่อสมชมาสมชก็รับปากว่าจะจัดการ แต่อีกวันหนึ่งรุ่งขึ้นมาเขามาเดินมาอยู่หน้า ยู เอ็น เลย แล้วพี่ลองคิดดูว่าปล่อยให้คนเหล่านี้มาเคลื่อนไหวอยู่บนผืนแผ่นดินไทย และความมั่นคงของรัฐระหว่างรัฐกับรัฐอ่ะ
ค่ะ
ผมไม่ได้รักมินอ่องหล่าย
อืม
แต่ผมรักประเทศไทยของผมประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดมันมีปัญหาระหว่างรัฐกับรัฐอ่ะ มันก็ฉันใดฉันนั้นมันเหมือนกับสี่ลูกเรือประมง
อืม
ที่ว่าพอคุณพลาดมาเขาก็จับกุมคุณเลยคุณไม่นึกถึงคนที่ทำมาหากินอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
ถ้าคุณนึกถึงคนที่ทำมาหากินอย่างนั้นเนี่ยที่แม่งเกิดพลาดท่าเสียที่ไปถ้าเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดี
ค่ะ
รัฐกับรัฐมันรักกัน
อืม
เขาก็อารมณ์อร่วยอาจจะมีแบบจับไปปรับจับไปโทษนู่นนี่นั่นแล้วก็ปล่อย แต่ถ้าเกิดมันมีความขัดแย้งว่าคุณปล่อยให้คนเหล่านี้มันเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่คุณนะแล้วคุณไม่ action อะไรเลยกฎหมายคุณไม่บังคับใช้ ประเทศที่เขาโดนโจมตีพูดง่ายๆเลยประเทศพม่าเนี่ยเขาโดนโจมตีเขาจะไม่คิดกันแล้วว่าเฮ้ยคุณสนับสนุนเหรอ
อืม
ความมั่นคงระหว่างรัฐกับรัฐ
ใช่ ค่ะทีนี้ขอย้อนไปนิดหนึ่งค่ะคุณเต้ประเด็นที่ตอนนั้นเนี่ยคือเขาเป็นชาวเมียนมาเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วมาพยายามที่จะให้ยกเลิกมาตรการต่างๆในไทยเขาทำไปเพื่ออะไรคะ
ครับครับ
เขาได้ประโยชน์อะไรจากตรง
ณณณณปีหกหกห้าเนี่ยมันมีเรื่องม็อบคณะราษฎร
ค่ะ
เขาก็ไปอยู่รวมกับคนพวกนี้เพราะว่าเขาเอาคนพม่าเนี่ย มาร่วมชุมนุม ให้มันเป็นมวลชน เข้าใจไหม
คือต้องการคนจำนวนมาก
อ่าเขาต้องการใช
ให้เป็นมวลชน
่
ให้ดูว่ามันคือการประท้วงจริงจังแล้วนะ
ใช่ ใช่มันคือการประท้วงแต่จริงๆวันนั้นคือผมจำไม่ผิดนะคือหนึ่งพฤษภาสองห้าหกห้าคือวันแรงงาน เขาอะไปเรียกร้องเรื่องแรงงานแล้วก็จะมีแกนนำคณะราษฎรของเขาเนี่ยสักเขาเรียกว่าพวกพวกสามกีบนะเขาก็เอาป้ายพวกนี้ไปให้พวกพม่าถือ
อื ม
ซึ่งซึ่งไอไอตัวแกนนำของพม่าเนี่ยเขารู้ว่าคืออะไรแปลว่าอะไร
อืม ค่ะ
แต่ไอคนที่ไปร่วมชุมนุมนี่ไม่รู้เรื่อง
อื
แต่ไอแกนนำเนี่ยมันรู้ว่ามันคืออะไรมันก็หลอกใช้คนพวกนี้
ม อืม ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้ต้องการที่จะมาเปลี่ยนอะไรตรงนี้หรอก แต่เพียงแค่ว่าอยู่
เขาเขาเขามีผลประโยชน์กับแกนนำ
ณ ตรงนั้น
สามกีบกับแกนนำเมียนมาเนี่ยเขาจะถ่ายรูปกับพิธาบ้างถ่ายรูปกับรังสิมันต์โรมไอราชคือเขาก็ไปทางการเมืองของเขาเขาค่อนข้างอิงไปทางการเมืองพรรคฝ่ายค้านในปัจจุบัน
อ๋อ อื ม ค่ะ อืม แล้วทีนี้ประเด็นที่ว่าเขามาเคลื่อนไหวในไทยเพื่อที่จะโจมตีท่านมินอ่องหล่ายใช่ไหมคะ
ครับครับ
อันนี้เขามาทำในไทยเพื่ออะไร
เขาทำในไทยเพื่ออะไรเขาก็อยากจะให้ประเทศเราเนี่ย เป็นประเทศที่เขาเขาเขาเรียกว่าประเทศเราคือประเทศที่เขามาใช้แรงงาน เขาก็อยากจะมาเคลื่อนไหวทางการเมืองของเขาเนี่ยเพื่อแสดงออกถึงว่าคนคนพม่าที่อยู่ในไทยเนี่ยไม่เห็นด้วยกับมินออนไลน์
อืม
แต่ส่วนมากเขาพูดนะว่าคนส่วนมากคนพม่าส่วนมากไม่เห็นด้วยกับมินออนไลน์ที่รัฐบาลไทยเอามินออนไลน์เนี่ยมาประชุมเพราะคนนี้เป็นเผด็จการฆ่าประชาชนนู่นนี่ล่างล่างมาพันคืออันนั้นมันเรื่องของคุณไงเขาจะเป็นอะไรมันเรื่องของคุณแต่ประเทศไทยอ่ะคือต้องเป็นกัลยาณมิตรกันไง
อืม ค่ะ
ก็เหมือนกันอ่ะตอนที่รัฐบาลลุงตู่ไปไหนตอนไหนอ่ะฉันได้ฉันนั้นละคุณก็ว่าเขาเป็นเผด็จการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยผมถามว่าประเทศกับประเทศเนี่ยเขาต้องคบหากันอ่ะ
ค่ะ
เขาจะต้องรบกันเพราะพวกคุณมานั่งเป็นตัวเสี้ยมเหรอ
อืม
เนื้อออกไหม แล้วประเทศเขารักกันอยู่ดีๆพวกคุณเข้ามาเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วทางทางรัฐบาลเราไม่บังคับใช้กฎหมาย ผมว่ามันมีการกระทบกระทั่งทางทางความคิดอยู่แล้ว
อืม
ผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก
อืม
แต่เขาแค่ต้องการเขาสนับสนุนอะไรเรารู้เราก็พูดกันตรงๆว่าเขาสนับสนุนฝ่ายค้านอยู่แล้ว
ค่ะ
ประชาธิปไตย
อืม
ก็เลยต้องมาใช้พื้นที่ของประเทศไทย
ค่ะ
เพราะประเทศไทยมีอะไรมีสิทธิมนุษยชน
<chuckles>
เอ
<chuckles>
อมีมาก
สิทธิมนุษยชนค่ะคุณผู้ชม <chuckles> ทีนี้ต้องถามว่า
ใช่ <chuckles>
แล้ว ณ ตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาล